เอวา
อะไร
เอวาใส่ชุดสวยมานาอีกแล้ว <laughs> ใส่ชุดนอนไปเที่ยว ใส่ชุดสวยมานา ใส่ชุดสวยวันไหนได้มานาวันนั้นเลย โอ้โห แม่พามาแต่นาเนี่ย หันหน้ามาดูหน่อยสวยไหมคะ โอ้โห สวยค่ะ <laughs>
วันนี้รถสตาร์ทไม่ติดค่ะ
น้องนางแบบท้องนานะเนี่ย
วันนี้รถสตาร์ทไม่ติดค่ะ
รถอีตาสตาร์ทไม่ติดค่ะ รถไถค่ะ รถอีตาสตาร์ทไม่ติดหนูมาดูรถให้อีตาค่ะ
วันนี้เขามาซ่อมแล้วค่ะ
ค่ะ พาช่างมาซ่อมรถให้ตาค่ะ รถไม่ติดค่ะ มาดูกัน เป็นยังไงบ้าง
หนูชอบหนูรักทุกคนค่ะ
ค่ะ
ทรงผมก็สวยสวย
ทรงผมก็สวย ชุดก็สวย เอลซ่า
ดูรองเท้าสิ
เอลซ่ามานาค่ะ